พามาเดินตลาดนัดเย็นวันศุกร์มศวค่ะ คึกคักมากตั้งแต่ทางเข้านะคะ เรียกว่าคนเยอะพอๆกับร้านค้าเลย มีขายแบบคาวหวานน้ำลำไยสเลอร์ปี้ก็มีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนน้ำมะพร้าว ดูสิทุกคนสิ คึกคักมากเด็กๆแบบเลิกเรียนนะคะ นักเรียนนักศึกษานะ มาซื้อของกินแล้วก็ไปนั่งชิลกินที่สนามนะคะ อันนี้ตอน4 โมงครึ่งนะคะ ก็จะคึกคืนนี้มีปลาหมึกด้วยปลาหมึกทอดแบบฟินๆ ดูสิ เหลืองแบบกรอบมีแบบเน้นหนวดก็ได้นะคะ และเครปเย็นค่ะ คิวยาวมาก แต่วันนี้ต้องได้กินรอค่ะ นี่กล้วยหอมนะคะ แล้วก็มัชเมลโล่ซอสคาราเมลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ top ด้วยไอศครีมวานิลา มันช่างเข้ากันมาก แป้งเครปเขาดีมากเลยอะ่ะ มันเป็นเครปเย็นที่แบบนุ่มนิ่มแบบสมการรอคอย happy ต่อด้วยชาเย็นนะคะ บรรยากาศแบบชิลๆเย็นวันศุกร์